ในช่วงดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้การ Refinance บ้านยังคุ้มค่าอยู่ไหมก็ต้องบอกว่าเวลาที่อัตราดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับดอกเบี้ยทุกๆอย่างมันถูกปรับเพิ่มขึ้นด้วยและถ้าสมมติการที่คุณผ่อนบ้านมาแล้วนะฮะจนหมดโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษแล้วแสดงว่าดอกเบี้ยที่คุณผ่อนเนี่ยมันจะอิงตามอัตราดอกเบี้ย MRR นะครับอิงตามดอกเบี้ยของธนาคารนั้นๆซึ่งหากเปรียบเทียบนะครับอัตราดอกเบี้ยแบบปกติที่เราผ่อนเนาะ rate ที่ธนาคารเขาให้เราเนี่ยกับอัตราดอกเบี้ยของ Refinance นะฮะซึ่งตรงนี้ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการที่เราไป Refinance เนี่ยนะครับเรามักจะได้ rate อัตราดอกเบี้ยพิเศษเพราะว่าธนาคารใหม่เขามักจะออกโปรโมชั่นมาเชิญชวนให้เราเนี่ยนะครับไป Refinance หรือว่าไปกู้เงินกับเขาเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถได้รับดอกเบี้ยจากเราเนาะนะครับดังนั้นถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับถ้าคุณยอมผ่อนด้วย rate อัตราดอกเบี้ยแบบปกตินะฮะกับการ Refinance เนี่ยยังไงการ Refinance ก็ยังถือว่าเสีย rate ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำกว่าอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเขาก็อยากเชิญชวนให้เราเนี่ยไปกู้เงินกับเขานะครับแต่ว่าตรงนี้คุณก็อาจจะต้อง weight เนาะว่าถ้าสมมติคุณไปคุยกับธนาคารเดิมแล้วธนาคารเดิมเนี่ยนะครับเขาลดอัตราดอกเบี้ยให้คุณนะฮะแล้วเปรียบเทียบกับการ Refinance ถ้ามันไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยการ retention โดยการอยู่กับธนาคารเดิมตรงนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการด้วยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติมันห่างกันเยอะๆการ Refinance เนี่ยนะครับในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยขาขึ้นผมก็ยังถือว่ามันก็ยังทำให้คุณเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยได้เยอะเลยทีเดียวครับ